สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันอีกแล้ว พ่อใหญ่กานต์มีเรื่องมาแจ้งเตือนเกษตรกรชาวนาไทยเฮาพี่น้อง มื้อนี้พอดีพ่อใหญ่กานต์เข้าไปเบิ่งในส่วนของมูลนิธินะครับเนาะ มูลนิธิกู้ภัยนั่นล่ะ พอดีจังหวัดอำนาจเจริญของพ่อใหญ่กานต์ก็มีมูลนิธิกู้ภัยเพชรเกษม เพิ่นก็แจ้งเตือนเกษตรกรชาวนาไทยมาพี่น้อง มันเป็นจั่งซี้ มีผู้ชายคนหนึ่งพี่น้อง บอกลูกบอกเมียบอกทางบ้านว่า ฝนตกหลายๆ นั่นจะไปอัดคันแท แบกปะจกออกไปจากบ้าน มุ่งหน้าไปอยู่นา ก็ไปอัดคันแทหั่นละพี่น้อง ไปอัดคันแทอยู่นาหั่นละ ทีนี้ จากหั่นไปนี่ จากมื้อนั่นไปนี่ บ่กลับมาบ้านพี่น้อง ไปหาก็บ่เห็น บ่กลับมาบ้านประมาณ 6 มื้อ เบิ่งติล่ะ 6 มื้อพี่น้อง ลูกเมียทางบ้านหรือว่าพี่น้องก็หากันบาดนี้ ว่าไปไสน้อ ไปนาแล้วล่ะ ไปนา เพิ่นว่าไปนาก็ไปส่องเบิ่งนา แถวเถียงแถวหยังก็บ่มีพี่น้อง บ่มี บ่เห็นบาดนี้ อ้าว เฮ็ดจั่งใดน้อ ก็ไปแจ้งคนหายไว้ แจ้งคนหายไว้พี่น้อง แจ้งคนหายไว้กับอำเภอ สำนักงานตำรวจแห่งชาตินั่นละ ประจำอำเภอพี่น้อง สภ. ที่อำเภอ ที่นี่ก็บ่กลับมาบ้าน 2 มื้อ 3 มื้อ 4 มื้อ ก็พยายามติดต่อญาติ พยายามโทรไปหาผู้นั้นผู้นี้ก็บ่เจอบัดนี้ ก็ว่าบ่ไปหา บ่ไปทางพุ้น บ่มาทางพี้ เอ้า สิเฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้ ที่ไหนได้พี่น้องเอ้ย มีคนไปเจอมื้อวันที่ 6 6 วันผ่านไปล่ะ วันที่ 6 ไปหาตามไฮ่นา ไปหาตามไฮ่นาหั่นละ ก็ไปพ้ออีหลีบัดนี้ นอนคว่ำหน้าขึ้นอืดอืดปึบอยู่หั่นพี่น้อง เอ้ย อยู่ไฮ่นาหั่น พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวพ่อใหญ่กานต์มีรูปให้เบิ่งเด้อครับเด้อ เบิ่งเอานี่ หลักฐานพี่น้อง
นี่แหละครับพี่น้อง พ่อใหญ่กานต์เลยเอามาให้เบิ่งนะ มูลนิธิเพชรเกษมจังหวัดอำนาจเจริญ รายละเอียดรอสักครู่ เจ้าหน้าที่กำลังเข้าที่เกิดเหตุครับ ด่วน 18/19 เมื่อวันที่ 18 เนาะ เวลา 11 โมง พบร่างลอยน้ำกลางทุ่งนา บ้านกุดสิม ตำบลโคกกลาง อำเภอลืออำนาจ หลังญาติออกตามหา 6 วัน เนี่ยพี่น้อง อันนี้ก็เป็นรายละเอียดเนาะครับเนาะ รายละเอียดเมื่อวันที่ 18 พอเพิ่นได้รับแจ้ง เพิ่นก็ โพสต์มาเนาะครับเนาะ เสร็จแล้วก็พอเพิ่นออกไปตรวจสอบก็มาเอาหลักฐานให้เบิ่งพี่น้อง นี่แหละครับ ออกไปอัดคันแทซื่อๆ เด้นี่นะ มูลนิธิเพชรเกษมจังหวัดอำนาจเจริญได้รับแจ้งจาก สภ.ลืออำนาจ มีเหตุเสียชีวิตกลางทุ่งนา กุดสิม ตำบลโคกกลาง อำเภอลืออำนาจ จังหวัดอำนาจเจริญ พี่น้อง เจ้าหน้าที่มูลนิธิเพชรเกษมออกตรวจสอบผู้เสียชีวิตเป็นเพศชาย ทราบชื่อต่อมา นายทองอิน หวังผลเนี่ย อายุ 59 ปี เอา ซื้อหวยก็ได้เด้อพี่น้อง ซื้อหวยก็ได้เด้อ <laughs> ได้แจ้งญาติไว้ว่ามาซ่อมคันนาเนี่ย มาอัดคันแทหั่นล่ะพี่น้อง ตั้งแต่วันที่ 13 ตั้งแต่วันที่ 13 กันยา 2566 เวลา 10 โมง แล้วหายไปพี่น้อง เนี่ยเพิ่นว่าแล้วหายไปเนี่ยพี่น้อง เดี๋ยวๆ ถึงไหนล่ะ โอ้ย ตาบ่ค่อยดี และหายไป ญาติจึงออกตามหาแต่ไม่พบ ตามหาอยู่ 6 วัน จนถึงวันที่ 18 ได้มีคนมาพบศพนอนคว่ำหน้าอยู่ในไร่ อยู่ในนา จึงได้แจ้งผู้ใหญ่บ้านและเจ้าหน้าที่ตำรวจ เมื่อพนักงานสอบสวนพบที่เกิดเหตุสาเหตุ ให้ประสานงานกู้ภัยเพชรเกษม และแพทย์เวรโรงพยาบาลลืออำนาจเข้าชันสูตรศพที่เกิดเหตุ ญาติไม่ติดใจสาเหตุการตายในเสียชีวิตครั้งนี้ โอ้ พี่น้องเนี่ย เห็นบ่ อันตรายคักเด้ <laughs> เนาะ บางทีมันก็ฮ้อนแน่ บางทีมันก็เป็นลมหน้ามืดแน่ หยังแน่นี่แหละ หน้ามืด หัวใจขาดเฉียบพลันพี่น้อง เลือดแน่ เลือดบ่ไปล้างร่างกาย เส้นเลือดอุดตันจั่งซี้นี่ โอ้ ก็อันตรายเด้พี่น้อง ผู้เฒ่าแล้วนะ อายุ 56 ปีก็ถือว่าบ่เฒ่า ขนาดบ่เฒ่าหลายเด้นี่ อายุ 56 ปี แม่นว่าอายุ 56 ปีเนาะ อายุเท่าใด เดี๋ยวเด้อ เบิ่งอายุก่อน อายุ 59 อู้ จะได้เงินเดือนอยู่แล้วนี่ อายุ 59 นี่ตายหลายเด้พี่น้อง พอจะได้เงินเดือนบ่ลอมบ่ลอนี่ตายบัดนี้ นี่อายุ 59 ปีนี่หลายคนเด้พี่น้อง หลายคนเด้ อายุ 59 ปีแล้วก็ตายแหละ โอ้ จะได้เงินเดือนปีหน้านี่ยังบ่ทันได้อยู่เนาะ เอา ก็ระมัดระวัง เดี๋ยวพ่อใหญ่กานต์มีแฟ้มภาพให้เบิ่งอยู่เด้อ เบิ่งภาพเป็นหลักฐานเนาะครับเนาะ นี่ตอนที่เพิ่นไปพี่น้อง ภาพรวมๆ แล้วก็เดี๋ยวพ่อใหญ่กานต์มีภาพเดี่ยวให้เบิ่งอยู่ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องนี่ นี่บ่ อ่านนำก็ได้พี่น้อง นี่ เกษตรกรชาวนาไทย เสียชีวิตไปอีกหนึ่งราย ก็ขอแสดงความเสียใจไปกับญาติพี่น้องเนาะครับเนาะ กับญาติผู้เสียชีวิต แล้วก็ขอบคุณมูลนิธิเพชรเกษมอำนาจเจริญนะครับเนาะ ที่นำภาพมาแจ้งนะครับเนาะ นำภาพมาเผยแพร่ในทางเฟซบุ๊ก ในผ่านทางเพจเนาะครับเนาะ ในทางเพจ พ่อใหญ่กานต์ก็ขออนุญาตแชร์เนาะครับเนาะ การทำงานของเจ้าหน้าที่ รวมถึงญาติผู้เสียชีวิตเนาะครับเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆ เพื่อเป็นอุทาหรณ์เตือนใจกับเกษตรกรชาวนาไทยพี่น้องนะ ไปไฮ่ไปนาก็พกยาดมยาหม่องไปนำ อันตรายนะครับเนาะ พกยาดมยาหม่องยาหอมไปนำ เวลามันเมื่อยหลายก็พักซะก่อนเด้อ ฟ้าวนั่งพี่น้อง ฟ้าวนั่งฟ้าวพักซะก่อน มีโทรศัพท์ก็เอาโทรศัพท์มาเคลียร์เล่นแหน่ <laughs> เบิ่งพ่อใหญ่กานต์ ช่องยูทูบพ่อใหญ่กานต์ไปนำแหน่เนาะครับเนาะ เพื่อจะผ่อนคลายก็ยังดี ผ่อนคลาย ผ่อนคลายก็ยังดีพี่น้อง
นั่นละพี่น้อง ก็เพราะฉะนั้นพ่อใหญ่กานต์ก็เลยเฮ็ดคลิปเตือนเกษตรกรชาวนาไทยเนาะครับเนาะ เวลาไปไฮ่ไปนาก็ตอนค่ำ ตอนบ่าย ตอนหยังก็เอาข้าวปั้นไปนำพี่น้อง เอาข้าวกระติบน้อยไปนำ เวลามันหิวข้าวมา มันบ่ฮอดบ้านจักเทื่อ มันเมื่อยเด้ เวลาหิวข้าวมันจะเป็นปิข้าวเอาเนาะครับเนาะ มันจะเป็นปิข้าวเอา มันหิวข้าว แล้วยังบ่พอ พกยาหอมยาดมไปนำแน่เนาะครับเนาะ ไปไฮ่ไปนานี่ เพราะว่าบางทีมันก็อากาศร้อน เวลาเฮาเฮ็ดงาน ถึงแม้ว่าฟ้าฝนมันจะบ่ตก แดดมันจะบ่ออก แต่เวลาเฮาเฮ็ดงานเหงื่อมันออกหลายเนาะครับเนาะ เวลาหน้ามืดมาเป็นลมมา เฮาก็ได้หาจ้าวหายาหม่องยาดม สูดดมไปนานมันก็จะชื่นใจขึ้นมาพี่น้อง มันก็ยังไคอยู่ พ่อใหญ่กานต์น่ะพกมาสองหลอดพุ้นเด้ <laughs> ฮู้โตว่าเฒ่าแล้วเนี่ยนะ ฮู้โตว่าเฒ่าแล้ว พกไปสองหลอดพุ้น ยาดมเนี่ย จกอันไหนบ่ได้ทันก็เอาอันนั้นแล้วนะครับเนาะ แล้วก็ไม้ขีดไฟก็เอาไปนำหั่นล่ะ ไม้ขีดไฟตั้งติดมาซุมื้อละ แต่ว่าบ่ได้สูบบุหรี่ บ่ได้กินเหล้า บ่ได้อันนี้ดอก แต่ว่าพกไปนำเพื่อจำเป็นเนาะครับเนาะ ได้จำเป็นในจุดหั้นจุดนี้ หรือว่ามีภารกิจที่ต้องใช้หั่นละ พี่น้องพยายามเด้อพี่น้องเด้อ พกยาหม่องยาดมยาหอมไปไฮ่ไปนานำ ไปทุ่งไปท่าเนาะครับเนาะ แล้วเวลาไปไสก็ไปไฮ่ไปนาทางพุ้น ไปนาโคก ไปนาห้วย ไปนาฝั่งพุ้นฝั่งพี้ ก็บอกทางบ้านนำเนาะครับเนาะ เพราะว่านาบางคน บางเทื่อบางคนก็อย่างชุมชนบ้านพ่อใหญ่กานต์นี่ก็ คนหนึ่งก็ครอบครัวหนึ่งก็มีนาสองสามทุ่งพุ้นเนาะ ถ้าบ่ได้บอกทางบ้านเพิ่นจักสิไปหาไสละบ่เด้ ทุ่งไหนก็บ่ฮู้นี่ บอกทางบ้านไว้นำเนาะ มื้อนี้จะไปนาโคกเด้อ หม่องนี้หม่องนี้ มื้อนี้จะไปป่ามันเด้อ มื้อนี้จะไปนี่เด้อ บอกทางบ้านไว้พี่น้อง ทางบ้านก็ถามแน่เนาะครับเนาะ ซุมแม่บ้านก็ถามแน่ พ่อไปไส ไปนาไหน ไปไส เอายาดมไปละบ่ เอายาหอมไปละไป เอาไม้ขีดไฟไปละบ่เนี่ย <laughs> เว้าม่วนๆ ตั๊วเนาะ พ่อบ้านเพิ่นก็จะได้เฮ็ดงานแบบขยันขันแข็งนะพี่น้องเอ้ย กลับมาบ้านได้ชื่นใจแน่เนาะครับเนาะ เอ้า ก็ว่าไปหั่นล่ะพี่น้อง เครียดหลายอย่าไปซีเรียสหลาย แต่ว่าอันนี้ข่าวจริงเด้อพี่น้อง มูลนิธิเพชรเกษมตรวจเช็คได้เด้อครับเด้อ พ่อใหญ่กานต์ก็เอามาฝากกับพี่กับน้องเกษตรกรชาวนาเฮา เป็นห่วงสู่ผู้สู่คนหั่นล่ะพี่น้อง โดยเฉพาะเอฟซีพ่อใหญ่กานต์เนาะครับเนาะ ก็นำมาแจ้งเตือนกันไว้ ไปไฮ่ไปนามันอันตราย ภัยใกล้โต บางทีเฮาเป็นนี่ละ ไป อิหยังอะ ฉีดวัคซีนมาแล้ว มันเป็นฮีทสโตรกเด้อพี่น้อง บ่ได้โทษวัคซีนหรอก แต่ว่าช่วงนี้มันคือโรคฮิตแท้ มันคือหลายแท้นั่นน่ะ เป็นฮีทสโตรกบัดนี้ ลมฮีทสโตรกบัดนี้ หน้ามืดตามัวมา กินข้าวอยู่ซื่อๆ ก็ล้มฟุบบัดนี้ก็มีพี่น้อง แถวชุมชนบ้านพ่อใหญ่กานต์มีมาแล้ว ถึงเอามาเว้าได้เนาะครับเนาะ ฝากไว้ส่ำนี้พี่น้อง ด้วยความหวังดีและปรารถนาดีนะครับเนาะ กับสู่ผู้สู่คน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ